สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้พามาชมงานล้างแอร์ยี่ห้อไซโจเดนกินะครับ ก็สภาพก่อนล้างนะครับ เรามาดูกันนะว่าสภาพก่อนล้าง ตัวนี้จะเน่าแค่ไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันช้าๆ ชัดๆนะครับ นะครับ เราก็จะถอดแบบนี้นะครับ เราถอดมอเตอร์ออกนะ เราถอด บอร์ด control นะครับ ให้เหลือแค่แผงกับ body นะครับ อ่ะ ตัวนี้สาเหตุที่น้ำหยดนะครับ ดูนะ ดูข้างในนะครับ ฝุ่น เยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะ นี่คือสภาพก่อนล้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่างบอสจะทำให้แอร์สะอาดได้แค่ไหนนะครับ มาดูครับล้างเสร็จแล้วนะครับ นี่คือสภาพที่ล้างเสร็จแล้วนะครับ เราจะให้ดูการเปรียบเทียบ ก่อนล้างเมื่อกี้นะ อ่ะ งานก็ประมาณนี้นะครับ